สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel หนึ่งพันล้านความรู้สึกมากกว่ารัก วันนี้อีหล่าอาอายเนี่ยก้มกราบผู้มีพระคุณนะครับนั่นก็คือพ่อนก วันครบรอบสองปีในอ้อมกอดของเสียงวิหกนะครับ ต้องบอกเลยว่า น้องอายเป็นเด็กที่มีความกตัญญู มากๆนะ พ่อนกเนี่ยเขารักน้องอายมากๆเพราะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยคือทุกคนก็น่าจะรับทราบไปแล้วเนาะเกี่ยวกับเรื่องของการที่น้องมาอยู่กับพ่อนก นะครับพื้นฐานของน้อง ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เราเห็นใจเราก็รู้สึกดูสตอรี่ของน้องอ่ะก็สงสาร ทำไมแบบเออเด็กคนนี้ต้องมีชะตาชีวิตแบบนี้ทำไมเธอถึงต้องลุกขึ้นสู้แล้วก็ มันเป็นอะไรที่ทุกคนเขาก็อยากรู้แล้วก็อยากลุ้นไปพร้อมๆกันว่าเธอคนนี้จะไปได้ถึงไหนจะไปได้สุดขนาดไหน แล้วการมองคนนะครับบอกเลยว่าเขามองตั้งแต่หัวจดเท้า แล้วก็มองในเรื่องของบุคลิกภาพมองในเรื่องของหัวใจของน้อง ซึ่งน้องอายมีความแข็งแกร่งนะครับ คือเป็นคนที่ เข้มแข็งในเวลาทำงานแล้วก็ไม่งอแง สิ่งที่ทุกคนเห็นน้องในทุกๆวันนั่นก็คือ ความเป็นธรรมชาติซึ่งความเป็นธรรมชาติของน้องอายสกุณาภรณ์เนี่ยได้ไป สะกดให้ทุกคนได้รู้ว่าเนี่ยแหละคือมาตรฐานของการที่จะเป็นศิลปินค่อยๆเติบโตค่อยๆมีความธรรมชาติในตัวน้องออกมาเรื่อยๆในเรื่องของความผูกพันความสนิทแรกๆก็เกรงๆพอหลังๆมาอายกับนกนะครับ ก็มีความสนิทชิดเชื้อกันก็รักกันแบบพ่อลูกน้องอายนะครับรักพ่อเสมอส่งข้อความไปให้พ่อแล้วก็ ไหว้พ่อบอกความรู้สึกให้กับพ่อนกนะครับถึงบอกไงว่าหมื่นพันล้านความรู้สึกมากกว่ารัก น้องอายนะครับก้มกราบผู้มีพระคุณอย่าง นกพงศกรแล้วก็ไปหาย่านุเลยนะ ย่านุก็กลั้นน้ำตาไม่อยู่เหมือนกันนะครับทุกคนรักน้องอายมากแอดดิวบอกเลยทำเสียงวิหกนะครับทำสื่อเนี่ยมานานเราพูดถึงเรื่องน้องอายกันบ่อยมากๆแล้วก็เรื่องของพ่อนกย่านุทุกคนดูแลน้องดีมากๆนะครับพี่ดงพี่เลี้ยงต่างๆก็ออกมาชื่นชมว่า ทำไมน้องถึงแบบไม่ลืมตัว บางคนดังแล้วลืมตัวได้เลยนะดังแล้วไม่สนใจไปค่ายใหม่เลยนะคือน้องอายตั้งใจที่จะอยู่กับทีมงานเดิมครอบครัวของน้องคือ มีเท่าที่น้องเห็นน่ะแล้วนกพงศกร ก็สร้างบ้านหลังใหญ่ให้หลังใหญ่มากๆนะครับโดยที่มีห้องของน้องอายเวลาน้องอายเหนื่อยน้องอายท้อเลิกเรียนมาก็เข้ามานอนในบ้านหลังนี้ได้เสมอเพราะว่า นกได้กล่าวทิ้งท้ายว่าทุกคนคือครอบครัวของน้องอาย คำนี้มันแบบทัดใจคนดูมากๆเลยท่านผู้ชมทำให้คนดูหลายคนน้ำตาไหลได้เลยนะเพราะเขามองน้องอายเป็นเหมือนคนในครอบครัวประมาณว่าน้องไม่ต้องน้อยใจไม่ต้องไปคิดมาก ไม่ว่าจะเป็นย่าหอยหรือคนอื่นๆคนเฒ่าคนแก่ทุกคน รักน้องอายกันหมดนะครับ บอสนุก็พูดถึงน้องอายดีมากๆนะถ้าไปฟังจากในคลิปอะนะคือทุกคนพร้อมใจกันที่จะแบบ ปกป้องน้องอายอะคือโปรเทคช่วยเหลือน้องอายทุกอย่างนะครับเพราะว่าเธอเนี่ยเป็นดาวเด่นแล้วก็สามารถที่จะพัฒนาตัวเองให้ก้าวสู่ราชินีหมอลำได้สบายมากๆแอดก็เลยเข้าใจละเออทำไมคนถึงรักเด็กคนนี้เพราะว่าเด็กคนเนี้ย มีของอ่ะของอะไรล่ะ ของแบบไหน ก็คือมีทั้งจริยธรรมคุณธรรม แล้วก็มีทั้งความขยันมีวินัยในตัวเองเนี่ย มันจะไม่ทำให้เขา ไม่เจริญได้ยังไงอ่ะถูกไหมครับ สิ่งเหล่านี้ทำให้เขาเจริญนะ แล้วเคยบอกแล้วว่าเอออาอายเนี่ยรักพ่อนกมากรักย่านุรักครอบครัวแสนปากดีอาอายรักมากนางไม่เนรคุณพ่อ นางรักมาก พ่อจ๋าย่านุเนี่ยคือที่สุดของน้องแล้วล่ะนะครับ มาฟังความคิดเห็นของเหล่าบรรดาแฟนคลับนะครับเออว่าทำไม เธอถึงเป็นคนที่มีวินัยและก็ขยันขนาดนี้แล้วก็เก่งขนาดนี้ ในด้านแขนงของศิลปะวัฒนธรรมทางภาคอีสานหมอลำเนี่ยทำไมเธอถึงต่อยอดตัวเองและพัฒนาตัวเองได้ดีขนาดนี้นั่นก็คือความรักของเธอไงครับความรักที่มีต่อองค์กรความรักที่มีต่อ ผู้ใหญ่ก็คือพ่อนกและยานุและทุกๆคนนะครับ ความรักเนี่ยมันจะทำให้ทุกอย่างไปต่อได้แล้วก็มันจะเป็นความหวังเป็นความจริงใจที่ เราอยากจะทำให้ดีที่สุดนั่นแหละคือความรัก อาอายจะอยู่กับพ่อจ๋าตลอดไป น้องเนี่ยเขาเคยสัญญากับพ่อแล้ว น้องจะไม่ทิ้งพ่อไปไหน น้องจะอยู่ช่วยพ่อจ๋าตลอดไปจะช่วยพ่อจ๋าให้หมดหนี้สินด้วยแล้วก็ย่านุด้วยนะครับคือทางน้องอายเขาเคยพูดแบบนี้เนาะ นี่ก็น่าจะใกล้จะหมดแล้วล่ะนะครับเพราะว่านกเขาเป็นคนขยันเขาเป็นคนเก่ง จริงๆนี่อ่ะมันเกิดขึ้นได้มันเกิดจากการที่เออเราใช้เงินเยอะเพื่อบริหารวงเพื่อสร้างบ้านเพื่อนู่นนี่นั่นทุกอย่างเนี่ยมันเป็นการกู้ออกมาเพราะว่าทางธนาคารหรือหรือคนที่ปล่อยเขาจะเข้าใจว่าเออเราเครดิตดีเราเป็นอาชีพหมอลำเรามีรายได้เข้าบัญชีเยอะมากๆเขาก็เลยอ่ะให้กู้ใช่ไหมครับเพราะว่าจริงๆการกู้สมัยนี้นักธุรกิจเขาทำกันเยอะนะครับมันเป็นเหมือนกับเงินหมุนเวียนอ่ะไม่ใช่ว่าคนกู้เป็นคนลำบากคนกู้คือไม่มีเงินไม่ใช่นะครับเพราะเขากล้าใช้เงินในจำนวนมากเพื่อจะไปลงทุนทำอสังหาหรือสร้างอะไรต่างๆให้มันใหญ่กว่าเดิม เพื่อที่จะมีรายได้กว่าเดิมแล้วโปะทีเดียวจบนี่คือนักธุรกิจนกพงศกรเขาก็เป็นคนที่หัวนักธุรกิจเนาะเออเขาก็แบบว่าเข้าใจเอาน้องอายเนี่ย มาร้องเพลงคู่กัน จุดเริ่มต้นนะตอนนั้นเนี่ยทำให้คนมองว่าพ่อกับลูกเนี่ยขอจิ้นได้ไหม ขอจิ้นสักแมตช์สักช็อตเถอะเอาให้แบบว่าคนดูแล้วรู้ไปเลยว่านี่คือพ่อจ๋านี่คือลูกจ๋า พอหลังๆมาจุดเริ่มต้นตอนนั้นเนี่ยก็ค่อยๆกลายมาเป็นพ่อลูกที่รักกันแล้วก็ออกเวทีบ่อยออกตามสถานที่บ่อยมากๆทั้งเขตปริมณฑลทั้งตามต่างจังหวัดต่างๆเนี่ยคือพ่อนกกับน้องอายเอาอยู่เอาคนดูคือแบบอสังกะสีแทบแตกอะอะพูดง่ายๆนะครับ บางคนก็บอกเนาะว่าเห็นพ่อกับลูกเนี่ยกอดกันแล้วร้องไห้ไม่รู้ฉันเป็นอะไรทำไมแพ้กับเรื่องแบบนี้ด้วยความรักความผูกพันเห็นแล้วปลื้มใจร้องไห้ไปด้วยเลยเออนะครับก็ตามความรู้สึกของท่านผู้ชมเลยเนาะเวลาเห็นคลิปแบบเนี้ยบางทีแอดก็รู้สึกแบบเออเข้าใจในความรักนะครับ เออบางคนก็บอกว่าร้องไห้ตามเลยหนูน่ารักมากๆและเก่งที่สุดเลยขอให้หนูเป็นเด็กดีรักหนูนะน้องอายสกุณาพรน้องอายเขาก็โตขึ้นเนาะรูปร่างเขาก็เริ่มเริ่มดีขึ้นหน้าตาดีขึ้นนะครับน้ำตาท่วมจอเลยปลาบปลื้มหมอลำเสียงวิหกอ่าร้องไห้ตามเลยอีหลาเป็นเด็กดีของทุกคนเด้ออ่าขอให้หนูเป็นเด็กที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปเป็นพี่น้องที่อ่า เป็นเป็นน้องอ่ะเป็นน้องที่แบบว่าเจริญก้าวหน้า รุ่งเรืองดูแลทุกคนทำยังไงก็ขอให้ทำให้ได้นะครับคือประมาณว่าน้องอายเป็นรุ่นน้องในวงเสียงวิหกใช่ไหมฮะ <laughs> นะครับก็แล้วแต่เลยเนาะความคิดใครความคิดมันนะครับก็คือแอดดิวมองว่าน้องเป็นเด็กอยู่นะมองว่าน้องเป็นลูกสาวมากกว่าลูกสาวพ่อนกนะครับ ขอให้หลาเป็นเด็กดีเป็นเด็กน้อยน่ารักของพ่อจ๋าและย่านุย่าหอยย่าแตงย่าลำและทุกคนในครอบครัวของเสียงวิหกเพราะทุกคนรักหนูมากๆเลยนะครับอ่ะการเรียนไม่เป็นไรเอากิจกรรมไว้ก่อนแหละดีที่สุด <laughs> นะครับน้ำตาไหลด้วยความปลาบปลื้มด้วยความรักความยินดีของอ่าพ่อจ๋าแล้วก็ลูกจ๋าเนาะเป็นแบบนี้ไปตลอดนะเมื่อพ่อจ๋าแก่ตัวมาลูกจ๋าก็ต้องดูแลพ่อตลอดไป หนูคือพ่อ อ่าหนูคือลูกพ่อนกคือครอบครัวแสนปากดีอีกหนึ่งคนที่ทำให้ทุกคนรักหนูและตลอดไป นะจริงๆไม่ต้องไปบอกอะไรน้องมากหรอกน้องเขารู้เพราะว่าอายอ่ะเขารักพ่อนกเขารักพ่อจ๋า นะครับเรื่องการที่จะ ดูแลในอนาคตยามแก่ยามเฒ่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ครอบครัวเขาคุยกันซึ่งบางครั้งเนี่ยเหมือนที่แอดดูบอกเนาะว่า เวลาทุกอย่างมันจะค่อยๆดำเนินไปเรื่อยๆเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นข้างหน้านะครับมันมีความเปลี่ยนแปลงได้ทุกอย่างนะแต่สิ่งที่เราควรมีและความความคงความมั่นคงไว้ในเรื่องของหัวใจของเรานั่นก็คือเราอย่าลืมรากเหง้าของเราเราอย่าลืมว่าใครเป็นคนให้โอกาสเราเราอย่าลืมว่าพ่อนกเขารักเราขนาดไหน แค่นั้นเองนะครับแค่จดจำไว้ในหัวใจเนาะเออโอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะซาบซึ้งกับสิ่งที่น้องอายได้บอกอ่าความรู้สึกให้กับทุกคนในอาชีพหมอลำนะครับก็เป็นดาวเด่นแล้วก็เป็นคนที่น่าจับตามองคนหนึ่งในวงการบันเทิงสายหมอลำนะครับสำหรับน้องอายสกุณาพรเนาะวันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ